นั่นมันบ่มีดอกอันใดว่าดีๆล่ะขายถูกๆกันบ่มี พี่น้องบุญปั้นขึ้นลิฟต์อีกแล้ว มันยังบ่แล้ว โอ้ยนี่แหละครับพี่น้องซื้อรถเก่าเว้าซื่อๆซะคันเป็นเจ้าซื้อไปซ่อมนั่น หากห้ำแต่นี่ก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ ขึ้นเบิ้งช่วงล่างมากยังแน่เลยพ่นผ้าเบรกยังปะ
เบรกง่าย
ใส่ได้กันโค้งเลย
กันพวกถอดทีม
ฮะ
แต่บ่ได้
แม่นบ่ ลูกหมาก
รวม
รวม ยิ้ม สั่งกิโลขาย นี่แหละคันซื้อรถโอ้ย เฮ็ดให้พี่น้องรถเก่าๆขันรถใหม่ๆนี่ยีนี่นี่มาเบิ้งพี่น้องเบิ้งรถใหม่ๆนี่นี่ใหม่นี่ ไม่ได้ซ่อมนี่ซื้อไปไม่ได้ไม่ได้ซ่อมดอกเอาไปใส่นะครับ ส่วนคันนี้ คันซื้อพี่น้องซื้อรถเก่าราคาห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นตามสภาพผมบอกไว้เลย เจ้าต้องเลยเปลี่ยนลูกมงลูกหมากลูกนี่นั่นมันบ่มีดอกอันใดว่าดีๆล่ะขายถูกๆกันบ่มี นะครับมันมีแต่ เอามาเฮ็ดให้ละอ่าบาทนี้พอทดสอบแล้วราคามันก็จะสูงเพราะมันสูงแล้วปุ๊บผมก็ต้องขายแพงพี่น้องนี่ผมว่าให้พี่เพิ่นอยู่อันโคราช ไอ้ ผ้าเบรกยังอยู่เป็นบ่เพิ่น เบรกหลังเบิ่งให้เพิ่นเลยเด้อ ให้ทิศพงษ์ยิงยิงเบิ่งเบรกหลัง กลางโค้งข้างนี่คือนั่นอยู่ โอ้บ่ได้ครับอืมมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ขี่ไปมันดังกึกกักกึกกักอยู่นี่ ลูกหมากพอได้ ผมกับเปลี่ยนให้บางตัวบ่แม่นเปลี่ยนเบิดสุอย่างสุเนี้ยนี่พี่น้องขัดเปลี่ยนเบิดแล้วว่าซื่อ เจ๊ง มันซ่อมหลายรถเก่าน่ะบอกตรงๆอันนี้ก็เช็คตามตามระเบียบแล้วหน้าแล้วบ่ให้มันขี้ลายขี้เล่ครับพี่น้องก็สมราคาที่ผมเฮ็ดให้เนาะถ้าผู้ใดว่าเอ่ออยากได้กิ๊บๆล่ะเนี่ยเอ่อมันคงสิยากกับรถปีต่ำแต่เฮาเปลี่ยนอันนี้แหลกพวงมาลัยก็พอให้แห้งแล้วจานได้จานดิสเบรกยังยังเหลือหลายอยู่ ผ้าเบรกก็พอได้เด้อ เบิดผู้ละสุเจ้าค่อยเปลี่ยนเอามันก็พอได้อยู่มันเหลือร่องอยู่มันเหลือร่องอยู่นะครับมันเหลือร่องอยู่ นะมันไม่ใช่เล็กน้อยนะครับพี่น้องมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายๆหลายๆ มันก็หลายบาทหลายตังค์ เอาอันนี้บอสสไลด์เลยบ่เพิ่นบ่มีหัวน้ำมันเลยบ่ เอ โอ้โหตายตัวนี้ นี่แหละตัวนึงพี่น้องต้องต้องต้องเช็คเบิ้งตัวนี้ตัวนึง โอ้โหไม่มีน้ำมันไม่มี มันบ่เด้งดึงบ่เด้งดึงมันบ่เด้งดึงเขาเรียกว่ามันไม่เด้งดึง โอ้ รถเก่าซ่อม ไหม เออ เรียบร้อย เหลือ ให้ น้องบุญปั้น เช็คช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาขัดสีอีกขัดไฟตาให้อีก เหนื่อยนะครับ ถามว่าคนที่ได้ไปนั่นคุ้มนะครับเพราะรถเก่าแล้วคันบ่ตรวจสอบเรียบร้อยพี่น้องซื้อจังไดก็ได้ซ่อม แต่ผมเช็คให้บางตัวบางชิ้นบางอย่าง อาจสิหลุดลอดสายตาพี่น้องก็ต้องรับได้นะครับบ่แม่นว่าได้ไปแล้วว่าดีๆทุกอย่างมันบ่แม่นได้พี่น้อง มันบ่ได้ดีทุกอย่างปานนั้นเด้เอาตัวเขาตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาบุญปั้นอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วเทดอน บุญปั้นของเราเดี๋ยวขออีกสองอาทิตย์ พี่น้องใครอยากได้รถเก่าอยากได้รถห้าง อยากได้รถดี ราคาแพง มา เอานะผม แพงแต่มันดี พี่น้องแค่นี้ละ